สวัสดีวันนี้เราจะมาขุดแร่กันวันนี้ part ห้าแล้ว
ให้น้ำเงินครับ
นะฮะเรา
เราจะไปขุดแร่กัน
เรากำลัง
โหล
รอพิมพ์ด้วยพิมพ์กำลังทำไอ้นี่พิมพ์กำลัง
ข้าวต้มหมูข้าวต้มหมูโดนหนึ่งที
เราจะไปขุดแร่แต่
แดงไม่มีหลุมเล่นเลยนะครับมีแค่ลูกโด่งลูกเดียว
แต่ว่าต้องนอนก่อนน้องการมานอนเร็ว
โอ้นี่น่าจะกระจายนะ
นี่พี่กัน
ได้
ครับ
ขอขออีกอันเดียว
ชนตรง
พี่พี่
เท่านั้น
หรือขวามือของชมพูก็ได้
ให้ธนูไว้นะในหน้าบ้านเพลงอ่ะ
พี่กันพิมพ์ขออีกหนึ่งอันเท่านั้นจะไม่ขอเลย
โอ้
ขอเตียงหน่อย
โอ้ยได้เค้กด้วยอ่ะ
เจอ
ใช่
โอเค
มีเตียง
ยิงหูฟังพี่เลย
อืม
เค
น่า
เดี๋ยวไม่ให้เลย
น่าจะได้ลูก
อืมจะครบหรือเปล่า
เออค่ะได้
มาเอาเตียงในเชดอ่ะ
แดง
แล้วก็ไปนอนได้เลย พอนอนแล้วเดี๋ยวเรา
ก็
น่าจะได้
เอานอนเลยนอนนอน
ขอไปวางเตียงบ้าง
โอเคนอนแล้ว
นอนแล้ว
มีแดงลูกหนึ่งลงรับ
เดี๋ยวพอตื่นมาปุ๊บเราจะไปดันเจียนกัน
ไประเบิดเมือง
รอพิมพ์ด้วย
แต่มีกระจายก็ยังได้
แรกกันนะครับ
ระเบิดเหมืองแร่เลย
นะครับเนี่ย ถ้าแนว
เพราะคุณกันให้
ชนปุ๊บ
ที เอ็นทีมาแล้วนะครับ
ยังไงการันตีได้แดงลูกซ้าย
แล้วไฟแช็กด้วย
พี่กา รนอนเร็วๆ
แต่แล้วแต่ลูกครับ
โอเคแล้วก็นอนเรียบร้อย เดี๋ยวรอพระเจ้านอนก่อนพระเจ้านอนแล้ว โอเค ตื่นได้แล้ว
เออรอแป๊บนึง
ไประเบิดเมืองแรกกัน
พอลูกนี้
ขอเทียนทีมั้งดี
โบนัสเลยครับ
พี่กัน
เด้งขึ้นมาอีก
แจก ที เอ็น ที แจก ที เอ็น ที
เย่
ที่ไหนอะไม่เห็นอะ
ตรงลานโล่งลานโล่ง
โอ้ไดมอนด์
พี่การพิมพ์พิมพ์ขอเสียสละยอมโดน
ลูกยืนลักษณะนี้
แจก ที เอ็น ทีตอนนี้
แดงทั้งซ้ายทั้งขวานี่รับหมดครับ
พี่การ
โอ
พิมพ์ขอ้เสียสละยอม
อยู่ไหนกันวะ
เพราะว่ามีรับ
โดน
เทียนท
ขออะไรรู้ไหม
ี
พยายามไว้เล่นลูก
อะไร
จะ
ซ้ายสุดก่อน
ขอสติ๊กสองอัน
โอ้โห
พี่ให้ได้ไม้อย่างเดียวอะ
เอาไม้มันก็ได้
โอเค
โอ้โห ทีเอ็น
เดี๋ยว
ที
ต้องโดนสามทีนะ
โดแป๊บ
อืม
เฮ้ยอย่าอย่าแย่งดิเอามาพิมพ์
มันยังไม่นั่นได้สิบ
โห ขอด้วยดิ
พิมพ์มาพี่เป็นคนขุดอ่ะเอามา
พิมขอหกอันดิ
ไม่เอาเอามา
มันจะขุดอัตโนมัติ อะไรเนี่ย
เอามาดิ
มา
เดี๋ยวแจกเรื่อยๆไม่เป็นไรเราอย่าเพิ่ง
เอา เอามา
ขอไฟแช็ก
โอ้ โอ้
ขอไฟแช็กดิพี่กัน
โอ้
ไม่เป็นไร
อืม ก็ ก็ ก็แบ่งกันดิ
สวยครับ
เดี๋ยวมันขุดอัตโนมัติ
พักแดง แล้วก็เล่นอีกลูกหนึ่ง แดงลูกนั้นไปติดน้ำเงินไม่เป็นไรครับเพราะว่ามีแดงสองลูกที่ใกล้หา
ว้า ว
โอ้โห
ในป่าอีกสองลูกหลังจากลูกนี้ลงนะครับ
ขอพี่กัน
เดี๋ยวไปจะวาง
พิมขอยอมโดนสามที ขอติ๊กขอไม้หน่อย
อืมไปตรงซะ
โอเค
พอตรงแล้วก็
ไม้หนึ่งบล็อกใช่ไหม
ใช่
ต้องถอยหลังมาเล่นแดงห่ลุมกลาง
หนึ ง
เฮ้ยจะตายแล้ว
สอง
ตาายเลย
อู้
สามไม้หนึ่งล็อก
เคไม่เกี่ยว
ฮะ
วาง เอาดินไว้ดิ
อ่ะอีกทีหนึ่งพี่กัน ยิงธนูใส่พิมพ์อีกทีหนึ่ง อู้เย่
โอ้ไม้
อย่า อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวมันขุดอัตโนมัติพี่น้องมันขุดอัตโนมัติ
อืมลักษณะดีครับเล่นได้ครับแดงลูก
เนี่ยหนึ่งล็อก
พี่กันพี่เพมไม่ต้องมาแย่งพิมพ์นะ
โปรดนะ
เออ
พอได้ไม่เป็นไร
ไประเบิดเหมืองก่อนไหม พี่ยังขอฟินหน่อยดิ
เออขอลูกธนูด้วย
พี่มีลูกธนูอันหนึ่ง พี่แบงพี่มีลูกธนูอันหนึ่ง
ไม่เอาอ่ะ
ใครถาม
โอ้โห
อะไร
เก็บไปเลยพี่ไม่อยากได้อยู่แล้ว
อยากได้อะไร ที เอ็น ที อีกไหมให้อีกหนึ่ง
อยากได้นี่ไม่เอา อยากได้ฟิน
อืม
พี่เดี๋ยว
ฟินแอนด์
ไม่ตามบ้านจะแล้วแต่ละที
มีวิธีแล้วให้ ไม่มีใครในทีมผมฆ่าพี่
ชมพูต้องให้ลงนะครับถ้าไม่
มานอนข้า
ทำไม่
ลง
เอง
ได้หรอก
ก็อันตรายครับ
ฆ่าได้ฆ่าได้ พี่มีอะไรไปแล้วเดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวพี่ขอเตรียม flint and steel ก่อน
เพลงก็กระโดดลงมาดิ ตายแน่นอน
โอ้ใช่ ว้าวเอ๊ะ
ตายปะ
วิธีฆ่า ตาย ได้ป่ะ
ได้แล้ว
ไอ้ป่ะ
เอาอีกขอด้วย
โอเค
โอเค
เพลงเอาธนูไป
ไม้นี้น่าจะขาดเลย
ได้ที่ขุด iron เรียบร้อย
ไม่อยากได้ลูกธนูไม่ได้อยากได้ธนู ธนูมีแล้ว
พี่มีลูกธนู
สมควรที่
อ่า creeper
คิดว่า
Creeper
กดแดงลูกเมื่อกี้แล้วขาวสี่ลูกหลุม
ระวัง จมเลยไป
มีโอกาส
บุ่ม
เป็น early break ที่สามด้วยนะครับเนี่ย
แล้วอยาก
กัน
กำลังเริ่ม
อ่ะ เอาเดี๋ยวจะไม่ตายขออีกที
อยากได้ลูกธนู
อืมอืมนี่ครับ
Diamond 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 diamond
จะตั้งที่ชมพู
ขอ flint and steel
เออเดี๋ยวพี่ยังไม่ตายใกล้ตายละ
เพลงขอดี
ลงตั้งขาด
เออใกล้ตายใกล้ตาย
อ่ะ
ขอยังยังยังอีกทีอีกทีเดียว ตายละอ่ะเพลงเพลง
อยากได้เนี่ย ลูกธนู
ไป
ลูกธนูเดี๋ยวได้เดี๋ยวให้ เดี๋ยวยิงให้
ไปเพลงระเบิดเหมือง
เดี๋ยวดิรอลูกธนูก่อน เก็บไปเลยตามพื้น
เพลงปิดโหมดได้ปะ
ได้
พี่เบพี่การขอ diamond อีกได้ไหมอ่ะ
แล้ว ปิดโหมด
ลูกสั้นๆเล่น
ก่อน
เนี่ย
โดนอีกสาม
ตลอด
ธนูเพลงเอาดิ
ทีนะ
เออ
แป๊บนึง ไหนวะ โอ
ถ้าเกิดโดนอีก้สามทีเหรอ
ปึ๊บ เก็บ
เจอสามทีใช่ไหม
ปึ๊บเก็บ
ได้แต่อย่าเก็บ diamond ทีมนะ
พี่ยามาเก็บธนู อย่า
ไม่เก็บ
ขาดไหลลอยเลยครับ
ขอดูบ้านพีมหน่อยนะ
ไหนมองหาเรื่องเหรอ
แค่ดู อ่ะให้ธนูอีกอันหนึ่ง พี่แบงธนู เอ้ยเอ้ย
อย่าไปเพลงอย่าไป
เอ้า พีมพี่ไม่มีพี่ไม่มีเชสเหรอ
พี่ พี่ พี่การพิมพ์อยากได้น่ะ อยากได้ diamond อีกเยอะๆอ่ะ
โดนอีกสิบทีแล้วนะ
อืม
เอาไปทำอะไรอะพีม
ยอม
แต่อยากเก็บ diamond พิมพ์แล้วกัน เป็นเป็นจะเอาไปทำดาบทำที่ขุดทำชุดเกราะอะไรพวกเนี้ย
ขึ้นนำอีกครั้งครับจอห์นฮิกกินหลังจากที่
โดนอีกสิบที
แค่ แล้วก็กำลังปั๊มลูกธนูอยู่
เสียเกมแรกนั้นตกก่อนแล้วโดนสามเฟรม
ทีได้พี่กัน
พอแหละ
รวดนะครับ
โอเค
ไปไประเบิดเหมืองแน่
ตีได้สองเฟรมรวดขึ้นนำ
โอเค
เหมืองแร่
ขึ้นนำสี่ต่อสาม
ได้ภารกิจไประเบิดเมืองแร่กัน
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง ลืมของลืมของ
การพี่ขอโดนอีกสิบที จะเอา diamond เยอะๆเลย
ก็ชมกันต่อนะครับ
ลืมของ
ใน ที่แปด
ลืมอะไรอีกอะ
ลืม
เฟรมนี้ลูก้าต้องพยายาม
นี่ไปกันเลย ไปกันเลยเพลง
ตีเสมอให้ได้นะครับ
เอาไดมอนด์ใช่ไหม
มา
ทำ diamond เยอะ
โอนให้
ถ้าเสียเฟรมลงไป
ไป
ที่ไหนอะ
นี่ จอห์นฮิกกินนั้น
เออตรงนู้นตรงนู้น
ขอ diamond
ขึ้นแท่น
ตรงนู้น
เยอะๆเลยได้ปะ
ไหนอะ
ตรงนู้น
ขึ้นแท่นแล้วไล่
เออเออ
อยู่ไหนอะ
พี่ขาย
ได้
ไม่ถึง
พี่กัน
diamond พี่ให้บอก diamond นะไหม
ได้พี่จะ
ต้องพยายามตีเสมอไว้ก่อน
นี่
อ๋อที่เราขุดไว้
อยู่ไหนอะ
โอเค
บล็อก diamond อ่ะ
ปึ๊บเดี๋ยวค่อยจุด
ถือว่าสำคัญมากสำหรับทั้งคู่เลยครับ
เอา diamond ore ดิ
เพราะถ้าตีเสมอก็เท่ากับ
เดี๋ยวนะขึ้นก่อนขึ้นกันก่อน
เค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 จุดเลยจุดเลย
จอห์นฮิกกินไปในตัว
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวน้องข้ามจุดเองนะ
แต่ถ้าโดน
ปึ๊บ โอ
จอห์นฮิกกิน้ขึ้นแท่นเกม
ยนี่
ไม่เห็นได้เลย
กดดันเหมือนกันครับ
อืม
เค ระเบิดเสร็จสิ้น
สงสัยว่าเอา diamond ore ดีกว่า
ไปกันต่อ
ระเบิดกันต่อ แล้วเวลาขึ้นว่าแต่จะขึ้นยังไงวะ
ก็เก็บบล็อก ขึ้นเก็บบล็อกหินขึ้นไป
เฟรมเมื่อกี้นี้แม่ลูก้าก็มีโอกาสนะ
แค่นั้นแหละพอละ
หรือว่าสร้างบล็อกหินกันไว้ก็ได้
แต่ว่า
ถือว่ามีโอกาสก่อนนะครับ
เออ
เพียงแต่
ได้หรือเปล่า
ไม่ลงและเผาไปเฟรม
พี่ก็ได้นะ
ดวงไม่ดี
ไม่เป็นไรมีเยอะ
แต่ก่อนหน้านี้
แน่ พิมพ์จะขุด diamond เยอะๆพิมพ์
ในเฟรมที่
เค
รวยแน่
ห้าก็น่าเสียดาย
ไปนั่งเพลง
เร็วเร็วเร็ว
เฟรมที่หกครับ
รวยแน่
น่าเสียดาย
จะจุดแล้วนะ
แทนที่จะเป็นสี่สองแหมกับ
เพลง
วันนี้
ประมาทนิดเดียวกลายเป็น
นี่มันทิ้งเพื่อนจะชัด
ผู้สนับสนุน
สอง
ที เอ็น ที สนับสนุนเปล่า
สนับ
เลยเอาเลยเพลง
ต้องตั้งสมาธิใหม่นะครับดูให้ดี
หนึ่งสอง โอ้ยนี่
ทำไมตีพี่กันไม่โดนอ่ะ
อ๋อ
ถ้าลูก้าได้เฟรมนี้ก็ยังมีโอกาส
โอ้โห เดี๋ยวลองไปดูกัน
ลุ้นนะครับ แต่ถ้าเสียแล้วก็
โอ้โห
โอกาส
พิมก็มีดาบเหล็ก
มีน้อยครับลูกนี้ฮิกกินเล่นได้นะ
โอ้
ตก
ไปเก็บ
โห
ยาวหิน
แล้วก็
พี่กันอ่ะ
ยาวถอยหลังกินดำ
ทีไง
วางกันต่อครับ
ด้วย
อ้าว
จะแม่นหรือเปล่า
เพลงมีที เอ็น ที เยอะป่ะเพลง
มีแค่สามสิบ
มีทีทีแล้ว
อย่าวาง
อืม
อย่าวางขึ้นดิมัน
ไม่รู้ไกลนะ
อืมปลายลูกที่แทงเนี่ย
เปลือง
ไกลจริง
ทีทีแล้วพี่กัน
เนี่ยปลายลูกที่แทงเนี่ย
เจ็ด
แรงไปใช่
แปดเก้า
มีโชค
อีหนึ่งที
พี่เก่งเอ้ย
วางบล็อกหินขึ้นไปก็ได้
ลูกต้องจะเป็น หรือว่านะครับเนี่ย
แป๊บหาบล็อกหินกัน
จะมีปัญหาหน่อยครับสำหรับจอห์นฮิกกิน
สี่
โอเค แล้วก็วางบล็อกหินขึ้นไป
ไม่ควรทำบางใช้ตะปูเข้าไปในกลุ่มดีกว่า
ปึ๊บ
นี่ เซ็ตแน่
ไปกันเลย
เนี่ยทำให้ติดช่องแล้วทำให้คู่ต่อสู้เล่นง่าย
แป๊บนึงแป๊บนึง
พี่อันจุดให้หน่อย
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งจุด
เฮ้ยอย่าอย่าตีนะ
โอเคเดี๋ยวจะให้พระเจ้าเป็นคนจุด โอเคตอนนี้ก่อนอ่าแล้วก็หนีก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปจุดให้
เย้ได้ flint and steel มาอีกหนึ่งอัน
พระเจ้าตาย
ฆ่าตัวตาย
โอ้ตอนนี้ใกล้มืดแล้วอะ
แต่ว่าแบตอะดิ
สู้ได้แล้วแทง
เฮ้คุณกัน
เอานะ
อ้อมเลย
แบตใกล้หมด
อ้อมเหลืองทาง
เพื่อน
จุดแล้วจุดแล้ว
ซ้ายวนกลับมาที่เดิม
โอ้ยจุดแล้ว
จุดแล้ว ประกันแล้ว
โอ้โห กระเด็น ตายไหมคุณการตายไหม
ไม่ตายเพียงหลบหน่อยจะชาร์จแบบ
อ้าวหาเจอมีความสุขนะ
อุ้ยเกือบตายแล้วลูกกัน
ลดไปครึ่งหัวใจ
อืมประตูของกลางได้
ฮะ
อันเดียว
โอเคตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจ
เอ้ยเดี๋ยวว่างบันไดให้ไม่เป็นไร
เสร็จสิ้นภารกิจ
นี่พี่การดู
ดวงกับโชคเหมือนกัน
ขุดดันเจียนแบบเกรียน
ยังไม่หมด
กว่าจะได้แดงไม่ได้ยากนะแต่ได้แล้ว
ๆโอเคยังไม่หมดหรอกแต่ว่าเราก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ขาวเข้ามาในกลุ่ม